เตอร์นั่นเองเนาะสำหรับเวนเจอร์เขาบอกว่า 45
3 2 1 เฟิร์ส ดราก้อน ติดไปแล้วเฮ้ยอัลติเมทเฮ้ยเฮ้ยไดเวอร์กูหลุดปะเนี่ย
ต้องค่ะ ใครอยากได้ตัวอะไร ใครอยากเป็นในส่วนของไอรอนแมนนะคะตัวนี้มาเลยครบใครที่แบบว่าชอบสะสมนะเซตนี้เหมาะมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นภาคสุดท้ายด้วยเนาะสำหรับเซตนี้นะขออนุญาตดูนะคะ
เฮ้ย สองนะ ดราก้อน เจเนเรชั่นบูท อัลติเมทเบรกเหมือน
ขออนุญาตดูนะคะ
อัลติเมท
กัน
ว่าไงนะคะโมด
เวบิ๊ก
อยู่ไม่ได้ ไม่ไหว เก่งแล้วหนึ่ง ดราก้อน
อันนี้
เจเนเรชั่นบูท
คือกลุ่มของมาเวลสตูดิโอทั้งหมดนะคะกลุ่มนี้เนาะ ใช่ใช่ค่ะ
เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย yes กูชนะ
อ่าฮะ อุ้ย
ดราก้อน
ดีมากก็คือในหนัง อ่ะ
ดราก้อน
มีคุณเนอะ
เฮ้ยกระโดดว่ะเจเนเรชั่นบูท
ทางด้านซ้ายมีนู้นก็จะมีอันนี้ของ Transformer แล้วก็เป็นเทส
มาดิ อัลติเมทเบรก
เนาะ ด้านนี้มาถึงโลโก้ค่ะ
ดราก้อน วิ่งไม่ถึง
เกิดไม่ทันอีกแล้วอะ เกิดไม่ทันนะคะ
โอ้ย
เดี๋ยวให้เรามีน้ำมันถูกไหม อ่ะแต่
อัลติเมทเบรก
สารเคมี
กูใช้ท่านี้กูเลยกูออก
การ์ตูนต่างๆ
โอ้โห
ค่ะ แล้วก็
เฮ้ยเบิร์ดเลย
Flintstones, meet the Flintstones.